รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม เริ่มต้นสัปดาห์ในวันนี้ เราจะมาสนุกกันต่อกับคู่ที่สู้กันแบบไม่มีใครยอมใคร นั่นก็คือน้องกาฟิลกับน้องออมนั่นเองครับ ไปชมกันต่อครับว่าใครกันแน่ที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ
3 พยางค์ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา มีคนซิลนะครับ ภาพแรก กางเกงมันทำไมครับ ภาพที่สองเขาเป็น เพศใดครับเอามาเฉพาะพยัญชนะ และภาพสุดท้ายครับพี่คนนี้ชื่อเล่นว่าอะไรครับ เอามาแค่สระครับผม โอเคกาฟิลกดแล้วนะครับกาฟิลตอบว่า
เอา
ปริญญาครับ
ปริญญาเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เย้
ข้อนี้ไม่ง่ายนะครับผมถือว่าเก่งนะครับภาพแรกกางเกงปริภาพที่2เป็นยอหญิงกับยอหญิงนะครับและสุดท้ายสระอานะครับอ่านว่าปริญญาครับคะแนนไปอยู่ที่กาฟิล
สู้ๆสู้
ไม่ธรรมดานะครับแน่นอนตอนนี้กาฟิลนะฮะขึ้นนำไปแล้วเป็น 4,000 ต่อ
ครับ
2,000 นะครับน้องออมครับเรามี 2,000 ครับเราจะใส่ที่ 1 หรือ 2,000 ดี 1,000 เดียวโอเคขอแบ่งเล่นนะครับข้อนี้
พันเดียวนะครับ
มูลค่า 2,000 คะแนนนะครับ กับรหัสภาพที่มี2พยางค์ครับและเป็นคำผวนด้วยผวนก่อนตอบนะฮะรหัสภาพมา มีคนซิลนะครับ ฟังคำใบ้นะครับภาพแรก ไม่ใช่พระพุทธไม่ใช่พระธรรม แต่ภาพแรกคือพระอะไรครับ โอ้โห กาฟิลนะครับ ตอบว่า
สองเทาเสาธงครับ
สองเทาเสาธงนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
แม่สุดยอดจริง
อยู่ที่ความไว
น้องไวกว่านะฮะน้องกาฟิลไวกว่า
กับฟิลไวกว่านะครับโอเคภาพแรกเป็นพระสงฆ์นะฮะ
สู้สู้
ใช้แค่คำว่าสงฆ์นะครับภาพที่2สีเทานะฮะสงฆ์เทาเสาธง
ครับ
2,000 อยู่ที่กาฟิล ออมครับ เรานี่ก็เป็นแบบว่าคือเหนียวจริงๆแมวเก้าชีวิตฆ่าไม่ตายนะฮะ
เหนียวจริงๆผู้หญิงคนนี้
จริง
มาอยู่ตรงนี้หลายรอบมาก
พลิกไปพลิกมานะคะ
แต่ก็ยังยื้อได้นะฮะรอบนี้กลับมาอยู่ที่เดิมมาดูว่ารอบนี้ออมจะยื้อ อยู่ต่อได้หรือเปล่า
ถูกต้องครับผม
นะครับข้อนี้มูลค่า 2,000 คะแนนครับและออมต้องตอบให้ถูกเท่านั้นนะครับ รหัสภาพนี้มี3พยางค์ครับ ถ้าพร้อมรหัสภาพมา
โอ้โห
กาฟิลนะครับกดแล้วถ้าตอบถูกผ่านเข้ารอบไปเลยนะฮะจบเกมเลยนะครับ
จบเลยหรือเปล่า
กาฟิลตอบว่า
เทศกาลครับ
ถูกต้องครับ
เย้
เก่งภาพแรกคือเทนะครับภาพที่2สอสารานะครับภาพที่3กาสุดท้ายลอลิงนะฮะรวมเป็นเทศกาลและผู้ผ่านเข้ารอบนะครับได้แก่กาฟิ
เย
ล้
โอ้ยน้องออมเก่งมากเลยนะครับไม่เป็นไรเนาะถือว่าเมื่อกี้ถือว่าสูสีมันมากนะครับผมแต่ยังมีโอกาส steal และนำเงินกลับบ้านไปนะครับน้องออมแพ้เกมแพ้ได้นะครับสุขภาพห้ามแพ้รับหลินจือมินไปดูแลสุขภาพไปนะครับ
โอเค น้องออมได้ไป
ครับ
4,000 แล้วนะครับมีโอกาสบวกคะแนนบวกเงินเพิ่มไปได้อีกนะครับอ่ะคู่สุดท้ายไม่ต้องแรนดอมแล้วนะฮะขอเชิญน้องการ์ตูนและน้องเพลงด้านล่างเล
ครับผม เย
ย
้
และคู่สุดท้ายเป็นการปะทะกันของสองสาวครับ ซึ่งแต่ละคนนั้นจะมาจากโรงเรียนไหนกันบ้าง ลองไปฟังจากปากของน้องๆกันเลยครับ
สัมภาษณ์นิดหน่อยนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมาจากไหนบ้างน้องการ์ตูนครับ
ครับ
เราอยู่ชั้นไหนที่โรงเรียนไหนครับ
อยู่ม.3 โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีค่ะบดินทร์1
อ๋ออยู่บดินทร์
อ๋อบดินทร์
เด็กบดินทร์นะ
บดินทร์หนึ่งบดินทร์หนึ่งนะครับผมน้องเพลงล่ะครับ
อยู่ม.1 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวันค่ะ
ปทุมวัน บดินทร์เจอสาธิตปทุมวันนะครับม.3 ม.1 การ์ตูนและเพลงนะครับจะมีคนละ 5,000 คะแนนนะครับข้อแรกต้องลงอัตโนมัติมานะครับคนละ 1,000 คะแนนคุณแจ็คครับรหัสภาพ พร้อมไหมฮะ
รหัสภาพจากหลินจือมินรออยู่แล้วครั
โอเค
บ
งั้นมาเริ่มกันเลยนะฮะเริ่มกันแบบว่ามันๆข้อแรกเลยนะฮะเอาแบบยากนิดนึง
ครับ
นะครับข้อนี้มี3พยางค์และเป็นคำผวนครับ ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา มีคนซีลครับ ภาพแรกนะครับ เขาเอาเลข13กับ15มาทำอะไรกันครับ ภาพที่2ก้อนใหญ่ๆนี่มันคืออะไรครับ อย่าคิดเยอะนะครับตรงตามรูปเลย โอเค
น้องเพลง
น้องเพลงกดแล้วนะครับและน้องเพลงตอบว่า
โคหินนูน
ยังไม่ใช่นะครับ
เอาละครับ
แต่มาถูกทางแล้วครับ ภาพสุดท้ายมันไม่โนครับ
อ๋อ คิดดีๆลูก
มันแบบ ออกมาเขาเรียกว่าอะไรฮะโอเคการ์ตูนครับตอบว่า
คูณหินปูดขูดหินปูน
ถูกต้อง
เย้ น้องเพลงอาจจะมีสับสนนิดนึงนะฮะ
ครับผม
พูดกับโนเนาะ
ภาพแรกคือคูณภาพ2หินสุดท้ายนะฮะไม่ใช่โนแต่เป็นปูดนะครับผมคูณหินปูดขูดหินปูน 2,000 นี้ครับการ์ตูนได้ไป้
เย
ขึ้นนำไปก่อนแล้วนะครับโอเค มาที่ข้อต่อไปครับเพลงครับเรามีสิทธิ์เลือกครับว่าจะสู้ที่กี่คะแนนดี
2,000
พันเดียว
พันเดียว
พันเดียวก่อนนะครับ
เอาพันเดียวก่อนนะครับข้อนี้มูลค่า 2,000 คะแนนครับกับ1พยางค์1พยางค์เท่านั้นนะครับ รหัสภาพ มา
นี่แค่เริ่มต้นการแข่งขันเท่านั้นครับยังบอกอะไรมากไม่ได้แต่เอาไว้มาชมกันต่อในช่วงหน้าว่าใครจะมีภาษีที่จะเข้ารอบมากกว่ากันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลิ้นจือมิน สถานีบริการน้ำมันพีที โลแลนด์เนเจอร์โค้ด
มูลค่า 2,000 คะแนนครับกับ 1 พยางค์ 1 พยางค์เท่านั้นนะครับ รหัสภาพ มา มีคนซิล เกินนะครับ เอาแล้วการ์ตูนใส่แว่นแล้วนะ
เอาละครับยังไงครับพี่บอยครับภาพแรกครับ
ภาพแรก เขาจับปลาอยู่เนี่ยครับ อุปกรณ์จับปลานี่เขาเรียกว่าอะไรครับ ทอดอะไรครับ ภาพที่สองโอ้โหต้นไม้ปลิวเลย เพราะว่าทำไมฮะ มันมีอะไรมาพัดครับ
เอา
โอเคการ์ตูน
แหลมค่ะ
ตอบว่า
แหลม
แหลมนะครับผมเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เย้
ภาพแรกแห
ครับ
ภาพสองลมแหลมนะฮะ หรืออ่านว่าแหลมนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับผม 2,000 ครับการ์ตูนได้ไป้
เย
การ์ตูนเริ่มทิ้งห่างนะฮะตอนนี้คะแนนเป็น 7,000 ต่อ 3,000 นะครับ เพลงครับเราจะสู้ที่เท่าไหร่ดีครับ
1,000
1,000 นะครับกองเชียร์ไม่เชียร์แล้วนะครับ
1,000 บาทครับ
ครับ
เพราะกองเชียร์มั่นใจ
กองเชียร์บอกรู้อยู่แล้ว
กอง
ว่า
1,000
เชียร์
1,000 แน่ๆ
ครับ
นะครับได้เลย 1,000 มาจัดให้นะครับข้อนี้มูลค่า 2,000 คะแนน กับรหัสภาพที่มี 2 พยางค์ครับ ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา เกินซิลแล้วครับ อย่าคิดเยอะครับข้อนี้ตรงตามรูปเลย
เอ้า
การ์ตูนกดแล้วครับตอบถูกนำไปอีกตอบว่า
ซิทคอม
ซิทคอม 2,000 ได้ไป เพลง สู้เขาลูก
สู้เขานะเพลงลูกสู้เขา
ตั้งสติดีใจเย็นๆนะครับผมเราตอบได้อยู่แล้วนะฮะภาพแรก
ครับ
นั่งหรือว่าซิทนะครับภาพที่2คอมพิวเตอร์รวมเป็นซิทคอมนะฮะทำให้ข้อนี้การ์ตูนได้คะแนนไปนะครับคะแนนเป็น
ครับผม
8,000 ต่อ 2,000 ครับเพลง 2,000 เราจะสู้ที่ 1 หรือ 2,000 ดีครับ
<laughs>
1,000 ได้เลย
1,000 นะครับ
ข้อนี้ครับมูลค่า 2,000 คะแนนนะฮะ กับ 2 พยางค์และเป็นคำผวน ผวนก่อนนะครับค่อยตอบนะฮะ รหัสภาพมา
คำผวนนะครับ
การ์ตูนนะครับกดแล้วนะครับการ์ตูนตอบว่า
ตามปล้นต้นปาล์ม
ถูกต้อง
แล้วก็
เอาเป็นว่าน้องเพลงตั้งสติลูกผ่อนคลายนะคะหายใจลึกๆค่ะหนูขา
อ่ะ ขอเสียงให้กำลังใจน้องเพลงหน่อยครับ
ทำได้ทำได้
สู้สู้สู้
มา
เฉลยนิดหนึ่งนะครับภาพแรกที่เขาวงไว้เนี่ยสองคนนี้เขากำลังตามอยู่นะครับและภาพหลังครับเขาปล้นนะครับตามปล้นต้นปาล์มนะครับผมโอเค ข้อต่อไปครับน้องเพลงต้องลงตรงกลางมานะฮะที่ 1,000 คะแนนนะครับที่เรามีอยู่นะครับข้อนี้คะแนนอาจจะเป็นของเรานะครับ รหัสภาพนี้ครับมีมูลค่า 2,000 คะแนนกับ 3 พยางค์ ถ้าพร้อมรหัสภาพมา มีคนซิล
ว้าย
ว้ายตายแล้ว
โอ้ย โอ้ย
ช้าไปนิดเดียว
นิดเดียวนะ
การ์ตูนกดก่อนนะฮะการ์ตูนตอบถูกเข้ารอบไปเลยตอบว่า
สมการค่ะ
สมการนะครับคำตอบนั้น ถูกต้อง
เกือบทันนะพี่บอยนะนิดเดียวนะ
นิดเดียวนะฮะเห็นแล้วผมเห็นน้องเพลงเขียนแบบว่าเขียนบนเนี่ยบนโต๊ะเนี่ยว่าถอดรหัสออกมา
ความไวเท่านั้นนะฮะ ครับผม
ได้แล้วแต่กดไม่ทันได้สมการกันไหมคะน้องเพลงได้นะโอ้โห
เสียดายนะเสียดายมากเลย
เสียดายเนาะ
อาจจะมาเจอน้องการ์ตูนที่ไวมากเลยจริงๆอันนี้ฮะแต่ว่าไม่เป็นไร
ครับผม ครับ
ยังมีโอกาส steal อยู่นะครับโอเคเฉลยหน่อยนะครับภาพแรก ภาพ2คือเอามาแค่พยัญชนะสอเสือมอม้านะฮะภาพ3กาสุดท้ายรอเรือนะครับเป็นสมการและผู้ผ่านเข้ารอบต่อไปครับการ์ต
ค่ะ
เยู
น
้ โอ้โหแอบเชียร์น้องเพลงนะฮะเป็นไงฮะเสียใจไหมครับผม
ก็นิดหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไรเนาะหนูยังมีโอกาส steal และนำเงินกลับบ้านไปนะครับแพ้เกมแพ้ได้นะครับผมสุขภาพห้ามแพ้รับหลินจือมินไปดูแลสุขภาพเลยครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับศึกแห่งมอต้นนี่กำลังเข้มข้นเลยนะฮะขอบอกเลยว่าทั้ง10คนที่มาแข่งเนี่ยเก่งทุกคนจริงๆ
ครับผม
นะฮะตอบได้ตอบไวทุกคนนะฮะแต่จะมีเพียงคนเดียวครับที่คว้า 50,000 บาทกลับบ้านไปคนนั้นจะเป็นใครนะครับรู้กันแน่นอนอีกไม่นานนี้ฮะเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับกับ Davinci เกมถอดรหั
เกมถอดรหั
ส
ส
สนับสนุนโดยโอวันติน สบู่เบนเน็ต CNE ต้นแบบสบู่จากธรรมชาติ
กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับ Davinci เกมถอดรหัสครับตอนนี้เราอยู่กับน้องๆม.ต้นนะครับทั้ง16ท่านแต่ตอนนี้เหลือแค่8ท่านแล้วนะครับที่จะมาแข่งกันต่อตอนนี้ครับอยู่ในรอบ2นะฮะมาดูกันว่ารอบนี้คู่แรกใครจะเจอใครครับ
ค่ะถ้าอยากรู้นะคะไปเลยค่ะแรนดอมค่ะ
มา
ใครกันนะใครกันนะ
เอาแล้วครับน้อง
พี่บุโกะครับ
ค่ะ
ออมจะเจอใครดีครับ
คือพี่บุโกะพูดเลยว่าเขานี่เก่งมากๆเพราะฉะนั้นคู่ที่เขาจะต้องมาแข่งด้วยต้องไม่ธรรมดา
ครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะแรนดอมค่ะ
เลิศ
อ้าว
กายกาย
กายกาย
น้องกาย
กายกาย
กายแฟนเอิร์กกายแฟนเอิร์ก
กายแฟนเอ
กายแฟนเอิร์กิ
ร์ก เมื่อกี้เป็นไง ตอนเบรกนี้ได้คุยไปหาโทรไปหาเอิร์กไหม
ไหนโทรศัพท์มาดูหน่อยสิ
มันต้องมีตัวละครจริงๆอะสิ
บอกความจริงมา
จริงครับมันเป็นเรื่องแต่งครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มีเนี่ยของจริงไหมปั๊มของจริง
เขาปั่นครับ
เพื่อนไม่โกหกหรอกพี่มาเหรอเพิ่มเหรอว่าไงว่าไง
เขาป้าน พิมพ์มาว่าไงเพิ่มว่าไงเพิ่มว่าไง
เออเนี่ยดูเด้ดูเด้ดูเด้
มีเพิ่มอีกแล้ว
เรามาอ่านเปิดบทสนทนาระหว่างเอิร์กกับกาย
ดี ดี
โอ้ยหวานมากเนี่ยบอกว่า
ว่าไงว่าไงเมาสิเมาสิเมาเส
อาร์มตกรอบแรก พี่อาร์มตกได้ไงเนี่ยกายตกยังเอิร์กถาม
เออ
กายตอบกลับไปบอกว่ายังกายมีเอิร์กเป็นกำลังใจ
ร้ายนะร้ายนะ ร้ายนะเนี่ย
ไม่ได้ชอบใครครับ
ไม่ได้ชอบใคร
อยู่เดียวไปแล้วกันไป
ฮะ
ยังอยู่ต่อ
อยากอยู่แก๊งน้องๆเขา
ให้น้องเขาเล่นเกมเถอะค่ะ
โอเคโอเคได้
นะคะ เออ
เริ่มต้นคู่แรกในรอบที่2นี้เป็นการเจอกันของสองหนุ่มน้องออมกับน้องกายครับและจะเป็นใครที่ได้ไปต่อนั้นไปถอดรหัสพร้อมกันเลยครับ
ท่านผอ.อย่างผมเนี่ยมีข่าวดีมาบอกน้อง
ค่ะ
คืออะไรครับท่าน
ๆคือการแข่งขันในรอบแรกเนี่ยมีคนที่ steal และตอบผิดไปแล้ว2คนนะครับซึ่งตอนนี้เราประชุมกันแล้ว
ค่ะ
ฮะ
และก็ทางโรงเรียนเนี่ยมีมติเห็นตรงกันว่า
คือ
เราจะทำการล้างให้
โอ้โห ก็คือ ง่ายๆคือน้องๆสองคนมีสิทธิ์ กด steal ได้แล้วตอนนี้
steal ได้อีก
ถูกต้องกลับมา
ทุกคนมี
steal ใหม่ได้
ถูกต้อง
อ่ะมาแข่งกันในคู่แรกเลยนะฮะรอบ2น้องออมน้องกายจะมีคนละ 5,000 คะแนนนะครับข้อแรกลงตรงกลางมาคนละ 1,000 คะแนนรหัสภาพพร้อมไหมครับคุณแจ็ค
รหัสภาพจากหลินจือมินรออยู่แล้วครับ
ถ้าพร้อมก็เริ่มเลยนะฮะเป็นศึกแห่งลูกผู้ชายมาดูว่าใครจะผ่านไปสู่รอบรองชนะเลิศได้นะครับข้อนี้ 2,000 คะแนนครับกับ2พยางค์ ถ้าพร้อมรหัสภาพมาครับ มีคนซิลต้นน้ำ
สองพยางค์นะครับ
ฟังคำใบ้ดีครับ เวลาที่เราเห็นในนิยายหรือว่าในการ์ตูนเงี้ย พระราชาขึ้นไปนั่งบนอะไรครับ
อ้าว
ออมนะฮะกดแล้วนะครับและออมตอบว่า
ตอบครับ
ต้องตอบแล้วครับ
บัลลังก์ครับ
ยังไม่ใช่ครับ แต่มาถูกทางแล้วครับออม พระราชาจะขึ้นไปนั่งบนอะไรครับ นะฮะและข้อที่2ไม่เอาคำนั้นครับ และรูปสุดท้าย สีอะไรครับ
คิดให้ดี
อ้าวกดแล้วนะครับและ กายตอบว่า
บรรเทาครับ
บรรเทานะครับถูกต้อง
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่
ดูเฉลยครับภาพแรกคือบัลลังก์นะครับและไม่เอาลังนะฮะแต่ว่าเอาเทาเข้าไปแทนนะครับกลายเป็นบรรเทานะครับ 2,000 แรกน้องกายได้ไป ตัวแทนจากนครปฐมนะฮะนำไปก่อนตอนนี้นะครับ 6,000 ต่อ 4,000 ครับอ้อมเรามี 4,000 เราสู้ที่เท่าไหร่ดี
เอาเงินเอาเงิน ครับ
เอา1,000 เดียวก่อนนะฮะโอเคข้อนี้ครับ มี2พยางค์ครับ
ครับผม
และเป็นคำผวนนะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา
ในรหัสภาพแรกนั้นน้องออมพลาดท่าทำให้คะแนนตกเป็นฝ่ายตามอยู่เล็กน้อยครับแต่ว่าวันพรุ่งนี้เขาก็ยังมีโอกาสที่จะแก้ตัวอยู่แต่จะทำได้สำเร็จหรือไม่คุณผู้ชมอย่าลืมมาลุ้นและให้กำลังใจเขากันต่อเวลา 5 โมงเย็นเช่นเคยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ้าว สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ปั๊มน้ำมัน PT นะคะเดี๋ยวใครจะได้เติมน้ำมันฟรีไปดูกันเลยค่ะไปยังอ่ะไปดิ ยังไม่ต้องจ่ายค่ะพี่จากรายการ Davinci เกมถอดรหัสค่ะ เติมน้ำมันอะไรเท่าไหร่คะ
ดีเซล800ครับ
ดีเซล800อยากเติมน้ำมันฟรีไหมคะ
ได้ครับ
ไปร่วมเล่นเกมกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ มี2พยางค์ให้เวลา20 วินาทีถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
ฝน
ฝน
ลูกตาล
ลูกตาลรวมกันเป็น
ฝนตาล
ฝนตาลไม่ใช่ค่ะ2พยางค์ค่ะใกล้แล้วค่ะฝนมันทำไมคะ
กำลังจะหยุด
กำลังจะหยุดมันคือยังไงคะ
หยุดตกครับ
หยุดตกหยุดตกไม่ใช่ค่ะเขาเรียกว่าอะไรคะฝนมันกำลังจะหยุดตก
ซา
มันซาแล้วอะไรคะ
ซาตาน
ซาตานถูกต้องค่ะเติมน้ำมันฟรีไปเลยค่ะวันนี้อย่าลืมนะคะอยากเติมน้ำมันฟรีต้องปั๊ม PT ทั่วประเทศค่ะเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ